หมอกลงหนามากแล้วที่เชียงรายเช้านี้จะไปสามเหลี่ยมทองคำสามเหลี่ยมทองคำ เออหมอกหนามากเลยเช้านี้ เดี๋ยวจะใกล้แม่น้ำโขงแล้วด้วย เห็นตลาดตรงนี้ไหมพี่เชิดตลาดบ้านเด่นสันทรายเนี่ย เป็นตลาดเล็กๆน่าเดินนะสมัยก่อนจะเดินบ่อย สมัยที่แบบเขาไม่ได้จำกัดความเร็วอะ ที่เราแบบ รถบัสอะจอด สมัยก่อนจำกัดความเร็วสมัยนี้มันจำกัดความเร็วเนาะเราก็เริ่มทำตามโปรแกรมเราแทรกมันไม่ได้สมัยก่อนนี่จอดไปเหอะ
ใช่
ขึ้นรถมาก็ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบร้อยสี่สิบ
วิ่งได้ร้อยสิบยังไงวิ่งร้อยสิบได้เดี๋ยวนี้มันร้อยร้อยนึงก็วิ่งไม่ค่อยได้แล้ว
เออเก้าสิบนั่นแหละ
เนี่ย
อ่า เก้าสิบแล้วดังติ๊ดติ๊ดแล้วแล้วสัญญาณ จี พี เอส จะดังแล้วอ่ะ บ้านเด่นสันทราย ตลาดเล็กๆน่ารักน่ารัก บ้านเด่น เมื่อวานเห็นจังหวะที่เราแซงรถคันนั้นใช่ไหมรถรถรถส่งรถไอ้รถขน รถส้มอะรถกระบะ
รถกระบะ
มันไม่เขาไม่เปิดไฟเลยนะผมไม่เปิดดูเขาไม่เปิดไฟเลยนะแล้วเราก็ออกตัวก่อนแล้วนะแต่เขาพอเราออกปุ๊บแล้วเขาเห็นนะ
อ่า
แล้วก็เลยชะงัก โอ้โห หมอก บางทีขับดูหมอกก็มีความสุขอีกแบบนึง แต่ถนนไม่เท่าไหร่แต่กลางทุ่งนาที่หมอกแน่น หนามาก
หมอก หมอกทางเหนือกับหมอกกรุงเทพมันไม่เหมือนกัน
ฮะ
หมอกทางเหนือกับหมอกกรุงเทพมันไม่เหมือนกัน
หมอกทางเหนือมันก็จะเป็นแบบ
ธรรมชาติ
แบบธรรมชาติจริงๆอันนี้ถือว่ายังเป็นเป็นหมอกธรรมชาติอยู่นะไม่ใช่
ใช่
ไม่ใช่ควันอะไรนะไม่ใช่ควัน
ใช่
พิษของอะไรยังเป็นสัมผัสสูดอากาศเข้าไปยังเป็นกลิ่นของของไอหมอกอยู่ ถ้าเป็นเดี๋ยวสักพักหนึ่งอ่ะปลายประมาณปลายเดือนเนี่ยเริ่ม เริ่มเขาเรียกว่ากลุ่มควันมันจะควันที่เกิดชาวบ้านเขาเผาอ่ะมันจะเริ่มรวมรวมกลุ่มกัน รวมกลุ่มนั่นเนี่ยตอนนั้นอ่ะ เออจะได้รู้สึกว่าเออกลิ่น กลิ่นของแบบการเผา แบบเผาหญ้าเผาฟางอะไรพวกเนี้ยจะได้จะได้ได้กลิ่นจริงๆอ่ะอันนี้ยังกลิ่น กลิ่นอายของ กลิ่นอายของไอ้ ของหมอกความชื้นอยู่ เออเจอแดดหันแดดแดดหันหน้าหาเราหน่อยค่อยอุ่นขึ้นมา ไอ้คนนี้เขาก็ขยันขยันนะพี่เชิดเขาจะ หน้าเขาทำนาสองครั้งนะปีหนึ่ง ถึงว่าน้ำก็ดีเนาะดินก็ดีด้วยแบบนี้
อ่า ใช่
ทางอีสานมาแล้วแต่มันแล้วแต่แล้วแต่เป็นพื้นที่พื้นที่แถบไหนที่ใกล้แม่น้ำก็มีเขื่อนมีอะไรก็ปลูกข้าวหน้าปรังได้อยู่ แต่บ้านผมอ่ะครั้งเดียว
ครั้งเดียว
ปีละครั้ง แต่ที่พะเยาเนี่ยมันมีอีกมันมีเขามีโครงการจะสร้างเขื่อนสร้างอะไรผ่านที่นาแล้วแถวนั้นเลยนะโอ้โหถ้าบอกหน้าแล้งเข้ามานี่ปลูกอะไรได้เลยนะ
อ่า
เออต่อไปนี่
เขาเรียกมีชลประทาน
เออมีชลประทานก็มีโครงการเขาอยู่มีโครงการที่ เออชลประทานเข้ามาพื้นที่ในเขตเขตฝั่ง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 ที่นาผมอ่ะ
อ่า
โอ้หมอกแบบแน่นปึ๊กเลยพี่เฉิดเลย
ขึ้นไปข้างบนเปล่า
ขึ้นขึ้นแล้วพาไปดูวิวข้างบนนะไม่จอดอยู่ข้างบนนั่นแหละแล้วก็แล้วก็ดูวิวดูอะไรแล้วก็เดิน
เดินลงแล้วนั่งรถลง
รถลงมาข้างล่างอืม
เดินลงแล้วนั่งรถลง
เออเดินลงดีกว่าเดินลงดีกว่าได้บรรยากาศดีนะ
แล้วไว้ไว้ให้จอดตรงไหน
จอดตรงไอ้ ตรงลานจอดหลังเซเว่นอ่ะ
ข้างหลังเซเว่นนะ
อ่า
โอเค
เดี๋ยวยังไม่ได้เช็ค
บ้าน บ้าน
ยังยังเช็ครายการว่ามีพิพิธภัณฑ์ไหมถ้ามีพิพิธภัณฑ์ก็ลงมาทำพิพิธภัณฑ์ก่อนแล้วก็เดินไปหา
เออ
เนี่ยบรรยากาศดูพี่น้องทุกคนดูบรรยากาศที่ใกล้จะถึงสามเหลี่ยมทองคำแล้วนั่นน่ะ ใกล้แม่น้ำอ่ะใกล้แม่น้ำโขงมันก็เลยหมอกก็เลยเยอะ อำเภอเชียงแสนอำเภอดอยหลวงเชียงของ ทำงานวิ่งเส้นนี้ตั้งแต่ถนนสองเลนสวนกันแบบ นะ
ใช่
มันไม่น่าเชื่อเลยก็ช่วงระยะสามสิบปีแล้วก็เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกันนะในเส้นทางนี้แต่ว่า
เป็นสี่เลนเลย
เออเปลี่ยนแปลงในในทางที่ดีนะหมายถึงว่าถนนมันก็ดีขึ้นนะ แต่ว่าในส่วนบ้านช่องห้องหอของชาวบ้านก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากนะ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอยู่อย่างว่าแล้วบ้านสร้างแต่ละ สร้างแต่ละหลังแต่ละครั้งนี่มันก็อยู่ยาวเนาะ อยู่ยาว นี่แหละครับ ท่องเที่ยวภาคเหนือสนุกความสนุกสนานในขับรถเที่ยว ขึ้นดงขึ้นดอยชมวิวทิวทัศน์วิถีชุมชนภาคเหนือ ขอบคุณนะครับผม